ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนัสกระเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินวันนี้มาอยู่กลางแดดแสกๆนี่นะฮะตรงนี้เป็นแปลงทดลองปลูกต้นไม้ของบริษัท
พรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์จำกัดมหาชนครับ
ครับ หรือเรียกว่าธนาคารต้นไม้ตอนนี้ผมกำลังคุยกับ ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงกับโครงการนี้นะฮะคือคุณ
เอกวัฒน์สูงเนินครับ
ครับ ทำไมต้องปลูกต้นไม้ใน ไร่มันสำปะหลัง
ครับด้วยปัจจุบันเนี่ยครับการเปลี่ยนแปลงของโลกเราเนาะก็ มีหลายสิ่งที่ทั้งปัจจุบันทั้งโลกร้อนแล้วก็ภาวะต่างๆครับมลพิษต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับทั้ง PM 2.5 หรือต่างๆครับแล้ว ผลหลักๆมันก็มาจากหลายปัจจัยซึ่ง อย่างพี่น้องเราอ่ะปัจจุบันเนี่ยครับก็คือการใช้พื้นดินพื้นที่ดินพื้นที่นาปัจจุบันเนี่ยครับเราก็ปลูกเวียนปลูกต้นไม้เวียนปลูกแปลงเกษตรทำการเกษตรมาหลายรุ่นหลายยุคหลายสมัยเงี้ยครับดินก็อาจจะเสื่อมสภาพทั้งเสื่อมสภาพทั้งอะไรเงี้ยครับก็ทีนี้ทางบริษัทพรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์ของเราเองนะครับก็ได้มีโครงการนะครับที่จะช่วยพลิกพื้นนะครับหรือปรับปรุงนะครับระบบนิเวศ ของพื้นที่ของเราเองครับเป็นต้นแบบก่อนให้เกษตรกรเห็นนะครับว่าปัจจุบันนะครับพื้นที่ที่เป็นการเกษตรนะครับเราจะบำรุง ดินหรือว่าบำรุงพื้นที่ของเราเนี่ยยังไงโดยเป็นโครงการธนาคารต้นไม้ซึ่งอันนี้ก็ได้ เป็นส่วนหนึ่งที่ทาง CEO ของเรานะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้ที่จะช่วยฟื้นฟูนะครับ พื้นที่ดินจากการปลูกต้นไม้เนี่ยครับก็จะเป็นแนวทางในการที่เราจะมีโครงการเดียวการปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศของพื้นที่ของเรานะครับ
คือส่งเสริมเกษตรกรและถ้าเกษตรกรสนใจขึ้นมาจะเอากิ่งไม้พันไม้มาจากไหนนะ
จริงๆนะครับเราจะมีเป็นอนุบาลต้นไม้ที่เป็นเนอร์เซอรี่นะครับในการเพาะพันธุ์อยู่แล้วแล้วก็ได้รับความสนับสนุนกับทางหน่วยงานราชการนะครับก็คือสำนักเพาะพันธุ์กล้าของจังหวัดมุกดาหารนะครับในการช่วยสนับสนุนกล้าพันธุ์นะครับในการที่จะนำมาปลูกแล้วก็มาขยายพันธุ์ครับ
ที่แปลงทดลองตรงนี้นะก็เป็นพันไม้อะไรเป็นหลักนะ
ในพื้นที่ของเรานะครับจากข้อมูลนะครับก็คือ ในพื้นที่ของเราพืชที่เหมาะสมที่สุดในปัจจุบันในพื้นที่210ไร่ก็จะเป็นต้นสักนะครับต้นสักต้นมะฮอกกานีแล้วก็มีพันธุ์ยางนานะครับหรือว่าพันธุ์ไม้ป่าต่างๆครับสามารถปลูกได้ไม่ว่าจะเป็นประดู่พยุงอย่างเงี้ยครับก็สามารถปลูกในพื้นที่ได้ครับอยู่ที่ความเหมาะสมครับก็จะ เพื่อความหลากหลายครับก็จะมี ในปัจจุบันเนี่ยครับจะมีพื้นที่ประมาณ18ไร่ของพื้นที่250ไร่ทั้งหมดนะครับที่จะมีการปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูนะครับแล้วก็ช่วยในการบำบัดน้ำหรือกิจกรรมต่างๆใน250ไร่แล้วก็เพิ่มความร่มรื่นแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในอากาศได้ด้วย
เห็นเขาว่านอกจากนี้ขึ้นมาเขาบอกว่าต้นไม้ที่ปลูกนี่เขาเป็นทรัพย์ด้วยเหรอหรือไง
ใช่ครับ เป็นโครงการนำร่องของทางบริษัท PQS ของเราครับที่จะมีการ เปลี่ยนสินทรัพย์จาก ต้นไม้เป็นมูลค่าเงินครับโดยหลายวิธีครับก็ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินโครงการธนาคารต้นไม้ของทางธกสเอง
ครับ
ครับก็เราก็ได้มีทางคุณปรีชานะครับงอกสิมมานะครับหรือครูแขกนะครับเป็นผู้ริเริ่มแล้วก็ผู้ช่วยนะครับที่เป็นที่ปรึกษาของทาง CEO เองนะครับที่จะมา
อืม
ช่วย ส่งเสริมแล้วก็พัฒนาแนะนำเกษตรกรว่า พืชชนิดไหนเหมาะสมแบบใดแล้วก็มีมูลค่าสร้างมูลค่าจากต้นไม้นั้นได้อย่างไรอย่างเงี้ยครับก็จะ
อืม คือสรุปว่านอกจากที่จะได้ ระบบนิเวศ
ครับผม
กลับคืนมา
ครับ
ก็ได้ เป็นมูลค่านี่คนวดได้ขายคาร์บอนได้ด้วยละเรียกไง
มูลค่าได้ด้วยครับ ใช่ครับ นอกจากที่ เขาจะเรียกว่าการขายอากาศเนาะก็คือ
อืม
การปลูกต้นไม้เพื่อเข้าโครงการในการขายอากาศอย่างเงี้ยครับเรื่องคาร์บอนเครดิตมันทุกวันนี้กระแสคาร์บอนเครดิตก็มี
อืม
มามากพอสมควรนะครับแต่นอกเหนือจากคาร์บอนเครดิตที่มันเป็นโครงการระยะยาวแล้วอะครับในระหว่างการปลูกต้นไม้นะครับก็เราก็ยังสามารถที่จะช่วยในการที่จะ
จะ
เพิ่มมูลค่าได้อย่างเช่น การที่ต้นไม้ต้นหนึ่งอะครับมันมูลค่าของต้นไม้มันมีราคาพอสมควรอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ระหว่างการทางไปอาจจะมีการตัดแต่งกิ่งที่มาทำเป็นถ่านหรือ
อืม
กิจกรรมต่างๆที่สามารถเพิ่มมูลค่าของต้นไม้นั้นได้ครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เกษตรกรนั้นขาดรายได้จากในส่วนนี้ได้ครับ
ตอนนี้เปิดโอกาสให้เกษตรกรร่วมโครงการด้วยแล้วยังฮะ
ตอนนี้ ตอนนี้นะครับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการของเราทั้งหมดมีทั้งหมด7กลุ่มในจังหวัดมุกดาหารครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจที่เข้าร่วมโครงการของเราทั้งหมด7กลุ่มครับ
อืม
มี7กลุ่มรวมทั้งกลุ่มพนักงานของบริษัทด้วย
อืม คาดการณ์ว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ของเครือข่ายของ
ณปัจจุบันนี้ครับต้นไม้ที่เราเข้าร่วมโครงการนะครับมีทั้งหมด 26,000 ต้นครับ
โอ้
ที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็แล้วในอนาคตนะครับเราก็ตั้งเป้าหมายว่าจะได้ประมาณ
เยอะ
240,000 ต้นครับในภายในจังหวัดมุกดาหารครับ
กล้ายืนยันนะว่าถ้าปลูกต้นไม้ในไร่มันสำปะหลังดีแน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับเราไม่จำเป็นจะต้องปลูกในพื้นที่ของไร่นะครับหัวไร่ปลายนาสามารถปลูกได้ทั้งหมดครับหรือพื้นที่ที่ว่างเปล่าที่เราไม่ได้ทำอะไรแล้วครับสามารถปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มอากาศให้กับบริษัทเพื่อให้เพิ่มอากาศให้กับ
อ๋อ
โลกของเราได้ครับ